เพราะเมืองไทยคือเมืองหลวงของสตรีทฟู้ด มีอาหารริมทางที่ทั้งอร่อยทั้งถูก และก็มีให้เลือกกินมากมาย ขายกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ค่ำจรดเช้า สีสันริมทางเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเรื่องราวการต่อสู้และอุปสรรคนานับประการกว่าจะประสบความสำเร็จมาเป็นเชฟข้างถนนอย่างในทุกวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเชฟข้างถนนครับรายการที่จะพาคุณไปอร่อยริมทางแล้วอิ่มกลับบ้านพร้อมกับแรงบันดาลใจกับผมจอห์นสันมาเฟียฟุตบาทมาทะเลนครับ หน้าที่ของมาเฟียฟุตบาทอย่างผมก็คือการไปตระเวนตามถนนหนทางซอกเล็กซอกน้อยเพื่อค้นหาร้านอร่อยร้านดังที่มีเรื่องราวการต่อสู้ยืนหยัดจนกลายเป็นร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ครับเราอยากให้รายการนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่กำลังเหนื่อยกำลังท้อในการทำมาหากินให้เห็นว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารกันอยู่ข้างถนนเนี่ยถ้าพวกเขาทำได้พวกเขาประสบความสำเร็จได้คุณก็ทำได้เช่นกันครับ และเชฟข้างถนนของเราในวันนี้นะครับเขาเป็นเจ้าของร้านผัดไทยที่การันตีความอร่อยด้วยการเป็นแชมป์ประเทศไทยถึงสองสมัยด้วยกันถูกต้องครับผมกำลังพูดถึงเฮียดำผัดไทยไฟลุกนั่นเองครับต้องบอกว่าเรื่องราวชีวิตของเฮียดำนั้นน่าสนใจไม่แพ้กับผัดไทยของเฮียเขาเลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับร้านของเฮียกันเลยครับ
เห็นไฟไหมคะคุณผู้ชม ลุกแบบพรึบพรับแบบนี้มาถูกร้านแล้วล่ะค่ะคุณขา นี่คือร้านเฮียดำผัดไทยไฟ ลุก สุขุมวิท สามสิบแปด นั่นเอง และคนที่ถือกระทะควงตะหลิวสู้ไฟอยู่นี่ก็คือเฮียดำค่ะ เจ้าของร้านรูปหล่อไงล่ะคะ ผู้ที่ควบคุมรสชาติอาหารทุกๆจาน ด้วยตัวเองมามากกว่า สามสิบ ปีเข้าไปแล้ว ร้านผัดไทยไฟลุกได้รับความสนใจจากสื่อไทยและต่างประเทศอย่างมากมายค่ะ ดูสิคะคุณขาดูดูเพราะอะไรนะหรอคะ ก็เพราะว่าลีลาการผัดที่มีไฟลุกท่วมกระทะแบบนี้ยังไงล่ะคะ แถมรสชาติผัดไทยก็เด็ดจริง ไม่ติงนังนะจ๊ะ เมนูในร้านจึงมีถึงสามภาษา ทั้งไทย อังกฤษและญี่ปุ่น ฮ่าฮ่าฮ่า international มากเลยค่ะเฮีย ลูกค้าจึงมีทั้งไทยและเทศที่แวะเวียนมาไม่ขาดสายเลย แต่ว่าที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ผัดไทยค่ะ แต่ยังมีอาหารตามสั่งอีกสารพัดกระเพราหมูสับ สุกี้แห้ง ต้มยำกุ้ง หรือว่าจะเป็นหอยทอดอส่วนก็มีให้สั่งนะคะคุณ แต่ของแท้และแน่นอนมาถึงนี่ก็ต้องสั่งผัดไทยสิคะ จะผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสด หรือว่าวุ้นเส้นผัดไทยก็อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะเส้นที่ผัดมาเนี่ยทั้งเหนียว นุ่ม ไม่เละ กุ้งสดตัวใหญ่กำลังดี เครื่องเคียงเนี่ยครบทั้งต้นหอม หัวปลีและถั่วงอกสดกรอบค่ะ รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดเลยค่ะ กลมกล่อมดีดีไม่ปรุงก็อร่อยค่ะ ซึ่งความพิเศษคือเฮียดำเนี่ยใช้ความชำนาญค่ะ ปรุงรสด้วยตัวเองทุกกระทะ ไม่ได้ใช้น้ำผัดไทยปรุงสำเร็จเหมือนร้านอื่นๆนะคะ ถ้าไม่เด็ดจริงเนี่ย <laughs> ไม่ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยมานอนกอดให้ชิวๆถึงสองสมัยหรอกนะคะ โอ้ยการันตีได้แชมป์นะคะเฮีย ดีกรีผัดไทยเลิศสักขนาดนี้ ชักอยากจะรู้แล้วสิคะเฮียขาเฮียดำเนี่ยเป็นใคร เก่งมาจากไหน ถึงเป็นแชมป์มีรางวัลการันตีขนาดนี้ อีกสักครู่เราจะได้รู้พร้อมๆกันเลยละค่ะ
เพราะช่วงวัยรุ่นของเฮียดำเนี่ยต้องบอกว่าเกเรเอาเรื่องเลยนะฮะ
กินเหล้ายาเสพติดนี่เอาหมดทุกอย่างเอาหมด จนวันหนึ่งเราหนีออกจากบ้านเลย
หนีออกจากบ้านเลย
หนีออกจากบ้านเลยแล้วเราก็มาพบผู้หญิงคนหนึ่ง ช่วยหักเหชีวิตเราด้วยให้เราต้องเดินหน้าต่อไปใจเรารักในการทำกับข้าวเรามาจับกระทะแล้วเรามีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราต้องพบความสำเร็จให้ได้ถ้าเรามีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำมัน
อืม อืม
ลีลาไฟลุกพรึบพรับบวกกับรางวัลการันตีมากมายทำให้เฮียดำเป็นเชฟข้างถนนที่ดังระดับอินเตอร์เส้นทางความสำเร็จนี้มีเบื้องหลังการต่อสู้ชีวิตอย่างไรวันนี้ค่ะเฮียดำจะมาเปิดใจพูดคุยให้พวกเราได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับเฮียดำครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเห็นเฮียดำเนี่ยท่าทางขยันขันแข็งเอาการเอางานแบบนี้นะครับผมแต่ว่าช่วงวัยรุ่นของเฮียดำเนี่ยต้องบอกว่าเกเรเอาเรื่องเลยนะฮะช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับเฮียเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตอนนั้นประมาณอายุประมาณสักสิบกว่ายี่สิบนี่ตอนนั้นเราก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นธรรมดาพ่อบอกให้ไปขายหาเงินทำงานเราก็
อือฮึ
ไม่สนใจกินเหล้ายาเสพติดนี่เอาหมดทุกอย่างเอาหมดก็ ออกจากโรงเรียนชีวิตก็เหมือนกับเราข้างหนึ่งเราไปอยู่คุกอีกข้างหนึ่งเราอยู่ข้างนอก
อ่าฮะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เขาว่ายังไงกับเฮียบ้างไหมอ่ะ
เข้าบ้านไปเขาก็เอาไม้เรียวก็ตี
ครับ
บังคับเราทุกสิ่งอย่างเราก็ไม่สนใจเราก็ไม่เอาไม่สนจนวันหนึ่งเราหนีออกจากบ้านเลย
ไม่เอาไม่สน ใช้ชีวิตเสเพลอยู่จนประมาณอายุเท่าไหร่ได้เนี่ยเฮีย
ประมาณถึงอายุประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
สิบกว่าปีเกือบยี่สิบห้าสิบหกปีฮะ
สิบกว่าปี ได้กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม
ช่วงตอนนั้นเราคิดถึงเราจะนั่งรถผ่านเห็นแม่กับคุณพ่อทำงานขายของอยู่แล้วก็นั่งรถเมล์ผ่านทุกวันทุกวันมีวันหนึ่งมีคิดถึงเราก็ลงจากรถเมล์แล้วเราก็ไปหาเขาบอกว่าพ่อผมขอบวชแล้วนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
เขาถามบอกว่า บวชเพื่ออะไร
ครับ
เราบอกบวชเพื่อตัวเราเอง เพื่อตัวของเราแล้วก็เขาก็บวชให้ผมทำงานในวัดบินทำช่วยหลวงพ่อทำงานสร้างวัดสร้างโบสถ์ประมาณสักสามปี
อืม อ่าฮะ ครับ ครับเปลี่ยนตัวเองใหม่เลย
ส่วนไปเลยฮะเราเห็นพ่อและแม่เขาอายุขึ้นเยอะแล้วเราเขาทำงานเราเห็นมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องมียกเยอะเหมือนเขามีสังคมครอบครัวเหมือนเขาเหมือนกับเขามีเราเงี้ยเรามีความรู้สึกตรงนั้นเลย
ครับ ฮะ อืม ครับ ครับ
แล้วเราก็พอบวชแล้วสามปีเราก็ออกมา
ครับ
แล้วเราก็มาพบผู้หญิงคน
ครับ
ดีกับเราคือช่วยหักเหชีวิตเราด้วย
ครับผม
จุดเปลี่ยนของเราคือ ให้เราเห็นการหาเงินน่ะ
อ่าฮะ
เป็นเงินของเราเองอ่ะพ่อแม่เคยสอนให้เราเราแต่เราไม่จำตอนนั้นเรามาจำมาตอนอายุสามสิบกว่า
ครับ อ
<laughs> เพิ่งมารู้สึกตัว
ืม แล้วเพราะอะไรครับถึงทำให้เฮียมาสนใจในเรื่องของอาหารครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาเขา
ครับ
อาชีพเขาเป็น คนขายอาหาร
ครับ
ใจเรารักในการทำกับข้าวอะไรเราเราเห็นเราชอบขึ้นมาเรามาจับกระทะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเออมันดีนะทำมันกับข้าวให้คนทานนะคนเขาถ้าเราทำดีๆคนเขาจะ
อืม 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 ครับ ครับ
บอกเราชมเราขอบคุณเราว่าขอบคุณครับโอ้ทำมาอร่อยอะไรนี่เราเรามีความภูมิใจ
หลังจากนั้นเนี่ยเฮียก็มาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองซึ่งช่วงแรกก็บอกได้เลยว่าไม่ประสบความสำเร็จตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้อย่างที่เราใจเราคิดเนี่ยเราไม่มีประสบการณ์ในการทำเราไม่รู้เลย
ครับ
ไม่รู้ว่าการทำกับข้าวคืออะไรแต่เราใช้ลักจำเปิดดูโทรทัศน์เราก็ลักจำเอามาเรื่อยๆแล้วมาฝึกผิดถูกผิดถูก
ฮะ ครับ อือฮะ
อยู่ในประมาณสักเจ็ดแปดปีฮะ
โอ
ลุกคุก้คานกันสองคน
ครับ
บางวันก็ขายวันได้ห้าร้อย
ก็เรียกได้ว่าถูไถไป
ถูไผ่
วันๆ
เราต้อง
ตลอดระยะระยะเวลา เจ็ดแปดปี
เจ็ดปี
แล้วเฮียช่วงนั้นเฮียไม่รู้สึกแบบท้อแท้บ้างเหรอเราอุตส่าห์ตั้งใจออกมาทำดีแล้วทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักที
สองคน เราสองคนก็บางทีเราคุยกันสองคนต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะ
อ
เราก็บอกว่าสักวันหนึ่งนะ
ืม
สักวันหนึ่งเราต้องพบความสำเร็จให้ได้ถ้าเรามีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะทำมัน
อืม อืมก็คือมีท้อบ้าง
นะ เราท้อ
แต่ว่าไม่ถอย
ไม่ถอย
ครับ
ไม่ถอยเราต้องอดทนสู้กับมันไว้
ครับผม
มาปีที่แปดที่เก้าเริ่มละ
เริ่มดีขึ้น
เริ่มเริ่มเริ่มสามารถความสามารถเราเริ่มจะสายออกมาแล้ว
อืม
เราเริ่มเริ่มทำกับข้าวเริ่มเริ่มจะมีคนรู้จักละเริ่มรู้จัก
อืม แล้วทำไมเฮียดำถึงได้เป็นแชมป์ผัดไทยของประเทศไทยได้ล่ะครับ
ก็เราเราหาเทคนิคทานข้าวเราไปดูเขานะ
ครับ
ไปศึกษาว่าเราเขาขับทำยังไงเขาไฟลุกเราก็ไปสังเกตมองมองแล้วก็จำรักจำมา
อือฮึ ครับ
แล้วเราใช้ลีลาแบบเขา
อ่าฮะ
แต่นี้ไอ้คนที่เขาจัดรายการนี้มาเขาไม่เห็นเราผัด
ครับ
เขาก็เชิญเราไปผัดไทยนี่ประมาณเกือบ ห้าสิบหกสิบล้านนะประเทศไทยอ่ะ
เหมือนไปแข่งกันเลย
ไปแข่งกันเลยอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
แล้วเอาแบบแบบโหวตคะแนนโหวตกับคะแนนยอดขายอ่ะ
ครับ
ว่าใครใครขายได้เยอะกับยอดโหวตได้เยอะ
โหวต เฮียดำเองเนี่ยเหมือนได้ฝึกฝีมือการทำผัดไทยในงานนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่ายอดขายเยอะมากเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แต่วันแรกเราไปเนี่ยโอ้โหเขาเป็นกระทะใหญ่ๆโอ้โหคนลุมไอ้ของเราไปนิดหนึ่ง
ครับ อลังการ อ่าฮะ
<laughs> เป็นกระทะเหล็กใบหนึ่งกระหลิวสองอัน
ครับ
ทำไงแล้วก็ใช้ลีลาที่เรานึกขึ้นได้ใช้ลีลาไฟลุกแค่นั้นเองครับพอโป้งขึ้นมาตอนนี้โอ้โหคนลุม
อืม
ลุมปุ๊บ
จำได้ไหมว่าประมาณกี่จานนะที่ส่งไปวันนั้น
ประมาณเกือบ พันจานได้
โอ้โวิวันเดียวเกือบพันจาน
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงยืนผัดไม่มีหยุดเลย
เจ็ดร้อยไม่มีหยุดดูตรงนั้นห้าชั่วโมง
เหนื่อยไหม
สุดยอดแต่เรามันมีความรู้สึกว่าที่เห็นเราเห็นคนเข้ามาเข้ามาเรามีความรู้สึกเราภูมิใจแล้วสนุกกับมันเนี่ย
ครับ ครับผม
เราสนุกแล้วเราคิดว่าเราต้องเอาใช้ได้ชนะให้ได้เราต้องทำให้ได้นะ
อืม ครับผม
ตั้งแต่นั้นมาเราก็ประสบความสำเร็จออกมา
จนรายการนั้นเฮียได้เป็นแชมป์การที่เฮียได้แชมป์ของประเทศไทยมาเนี่ยส่งผลอย่างไรกับร้านของเฮียบ้างครับ
แชมป์ ทำให้คนในในประเทศไทยที่เห็นรายการรู้จักเรา
ครับ
แล้วก็พยายามโทรศัพท์มาหาเราว่าเราอยู่ไหน
ครับ ครับ
แล้วรายการโทรทัศน์ก็เริ่มจะเข้ามาหาเราตอนนั้นชีวิตก็เปลี่ยนแปลงละ
พอเราเริ่มขายดีขึ้นมาลูกค้าก็ต้องมามุงมารุมเยอะอยู่แล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมครับในช่วงเวลานั้น
มีสิฮะยิ่งดังมากก็ไม่มีคนเยอะคนก็มาลุมเราเราก็ไม่สามารถทำทัน
ครับ อืม
เราก็ต้องรับความติรับความชมเราต้องรับไปหมดบางทีก็
อืม
ว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำให้ได้ตรงนั้น
ครับ
ณตรงนั้นคือจานที่เขาคนที่ได้ทานเนี่ย
ครับ
ให้เขารู้ว่านี่คือผัดไทยที่อร่อย
ครับ
เราไม่อยากให้เขาผิดหวัง
เฮียคิดว่าเพราะอะไรครับที่ทำให้เฮียประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ครับ
ก็เราต้องใช้ความอดทน
ครับ
แล้วก็ความเพียรแล้วเราต้องรู้จุดเป้าหมายของมันว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำตรงนั้นน่ะ
ครับ
เราต้องทำให้ได้
อ่า
พอทำให้ได้เราต้องทำให้ดีขึ้นไปแล้วก็ดีขึ้นไปดีขึ้นไป
เฮียครับถ้าเกิดว่ามีเด็กเกเรไม่เอาถ่านกำลังดูเฮียอยู่ตอนนี้นะครับเฮียอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาครับในฐานะที่เฮียเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนครับ
คือชีวิตนี่มันสั้นปีปีนึงมันเร็วถ้าเราปล่อยชีวิตไปเราก็จะโตผู้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆสังคมมันจะเปลี่ยนแปลงเลิกจากสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
เราเลิกซะเรากลับตัวกลับใจมามาหันหน้ามาต่อสู้และหาเงินทำงานหาเงินเรา
อือฮึ
ไม่มีสายครับ
อยู่ที่คุณคิดได้เมื่อไหร่ก็กลับมาให้ได้ตามนั้น
คิดเมื่อได้เมื่อไหร่กลับมาให้ได้ตรงนั้นก่อน
ครับผมถ้าเกิดว่ามีคนได้แรงบันดาลใจจากชีวิตของเฮียนะฮะและอยากจะเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จแบบเฮียบ้างเนี่ยเฮียมีอะไรอยากจะแนะนำพวกเขาบ้างครับ
หาความเข้าใจตัวเองก่อน
ครับ
แล้วก็ตั้งมั่นสิ่งที่คนอื่นเขามี
ครับ
ที่ดีเราเราก็มาพัฒนาตัวเองเราจะพบกับความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้นะ
ครับผมนะคุณผู้ชมครับจากเด็กเกเรคนหนึ่งนะครับที่แทบไม่มีอนาคตในวันนั้นนะฮะสามารถกลับตัวกลับใจและประสบความสำเร็จได้นะครับผมขอเพียงคุณคิดได้คิดเป็นนะครับมุ่งมั่นตั้งใจและใช้ชีวิตอย่างมีสติคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างเฮียดำแน่นอนครับ
ผัดไทยแชมป์ประเทศไทย ย่อมไม่ได้มาจากโชคช่วยแน่นอนนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะบุกถึงหน้าเตา เพื่อเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับของผัดไทยไฟลุกพรึบผัดยังไงให้ไฟลุก ผัดยังไงให้ได้แชมป์เดี๋ยวรู้กันค่ะ ผัดไทยไฟลุกท่วมกระทะ signature ตามแบบฉบับของเฮียดำ ที่โด่งดังระดับอินเตอร์ ความลับความพิเศษของเมนูนี้อยู่ตรงไหน เฮียดำ มือวางอันดับต้นๆของเชฟผัดไทย จะมาบอกเราด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับการทำผัดไทยไฟลุกของเฮียดำโอ้ยเฮีย เดี๋ยวก่อนเฮีย โอเคครับเฮีย
สวัสดีครับ
ผัดไทยไฟลุกของเฮียดำนี่ผมสงสัยมากว่าเขาเรียกว่าท็อปปิ้งเหรอหรือว่าหน้ามันมีให้เลือกกี่หน้ายังไงบ้างครับ
คือมีผัดไทยกุ้งสดนะครับผัดไทยทะเลผัดไทยหมูกรอบ
ครับ ครับ
หรือแล้วแล้วแต่เราจะชอบ
อือหือ
ถ้าเราชอบแบบไหนบอกผมผมทำได้หมด
นั่นไงแล้วเครื่องที่ใช้ผัดผัดไทยมีอะไรบ้างครับเฮีย
กุ้งแห้งเต้าหู้ไชโป๊ถั่วงอกเส้น
เต้าหู้ แล้วก็เส้นถั่วงอกเส้นก็คือเป็นเครื่องเหมือนผัดไทยทั่วไปนั่นเองนะครับผมแล้วมันเด่นแล้วมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงของเฮีย
ใช่เลยครับ จุดเด่นคือทำไฟลุกให้คนก็เห็นว่า
นี่ไง
คือหอมกลิ่นความไหม้ของกระทะนิดหนึ่ง
อืม
นะ
ทีนี้เรื่องของเส้นแล้วครับผมเฮียมีวิธีการเลือกหรือว่ามันมันดีแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างครับ
เส้นเราก็ต้องหาว่าแบบเส้นจันทร์น่ะ
ครับ
เหนียวนุ่ม
เดี๋ยวนุ่ม
แล้วเราใส่น้ำไปมันจะไม่แฉะแล้วมันจะไม่แตกจะขาดจากกันนะฮะมันต้องเหนียว
อ๋อแสดงว่าต้องเลือกวัตถุดิบมาอย่างดี
ต้องเส้นด้วยฮะ
ครับผม
แล้วกุ้งแห้งนี่สำคัญคือต้องอย่าให้เค็ม
ครับ ครับ
เต้าหู้นี้เราต้องไปผัดไว้ก่อน
ผัดไว้ก่อนแล้ว
ผัดไว้ก่อนกันบูดกันเสียเราต้องผัดให้มันสุกขึ้นมา
อ๋อ ครับผมก็คือต้องเตรียมไว้ก่อนแทบจะทุกอย่างแล้วนะฮะ
เตรียมทุกอย่างเราเตรียมขึ้นมาถั่วก็ต้องผัดแล้วต้องคั่วเอง
อืม
ถั่วลิสงเนี่ย
โอเคครับมีถั่วลิสงนี่ด้วยโอเคครับถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเฮียลองโชว์เลยดีกว่าว่าการทำผัดไทยไฟลุกของเฮียมันเป็นยังไงครับ
อย่างเนี้ย อันนี้เราทำผัดไทยกุ้งสดนะฮะ
ขั้นตอนการทำของเฮีย ตอนนี้เฮียก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะแล้วก็ใส่กุ้งลงไปก่อนเลย
ใส่วอร์มเครื่องใส่กุ้งแล้วก็ใส่เครื่อง
อ๋อใส่ต่อๆกันไปอย่างนี้เลยเฮีย
ครับเสร็จแล้วเราก็
อืม
ใส่ถั่วงอก
นะฮะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง
คิ้วหายหมดแล้ว
คิ้วหายหมดแล้วของเฮียเฮียบอก
เราก็ใส่น้ำมันหอย
ครับ
ใส่น้ำซีอิ๊วขาว
ครับ
ใส่น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำตาลชูรส
ครับ ครับ
แล้วก็ถั่วลิสงสำคัญ
ครับ
แล้วก็พริกป่นหน่อยรสจัด แล้วเราก็เอาไข่ใส่
ใส่ไข่ที่หลังสุดเลย
สุดเลย
แฟบ
แล้วก็เบาไฟให้มันไข่ให้สุกแห้ง
พอมันเริ่มสุกปุ๊บก็เบาไฟลง
ลง
ครับ
แล้วก็ใบกุ้ยช่ายใส่
การทำให้ไฟมันลุกพรึบเนี่ยมันทำได้ยังไงครับเฮีย
คือเราต้องใช้ไฟแก๊สที่แรง
ครับ
แล้วเตาแรงๆ
เตาแรงๆครับ
แล้วให้กระทะร้อนๆ พอกระทะร้อนๆแล้วถุงงอกมันมีน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วมันน้ำมันกับน้ำมันโดนมันก็
พรึบขึ้นมาอ๋อคืออาศัยน้ำจากถั่วงอกนั่นเองครับผมบวกกับไฟแรงๆแล้วก็น้ำมันก็จะลุกพรึบพรึบ
ลุกขึ้นมา
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมผัดไทยไฟลุกนะฮะสูตรฉบับของเฮียดำนั่นเองฮะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ารสชาติของผัดไทยไฟลุกแชมป์ของประเทศไทยนะฮะจะอร่อยสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับตามสูตรผัดไทยทั่วไปก็จะมีมะนาวมาให้นะครับผมบีบลงไป แต่ที่สังเกตเห็นว่าจะแตกต่างจากที่อื่นเลยนะฮะคือที่นี่จะแปลกตรงที่เขาผัดไทยเขาจะมีมะม่วงมันเสิร์ฟมาด้วยนะฮะ ไปเริ่มกันที่คำแรกก่อนครับชิมเส้นก่อนเลยฮะ โอ้โห คือ เส้นของที่นี่นะจะมีความเหนียวนุ่มนะครับผมแล้วก็ไม่เละครับผัดมาก็ไม่ได้แห้งจนเกินไปด้วยนะครับผมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับถือว่าเด็ดฮะ เดี๋ยวลองดูกุ้งด้วยนะครับผม กุ้งที่นี่เขาใช้กุ้งตัวโตๆเลยนะฮะเนื้อน่าจะแน่นครับผม คือกุ้งเขาเนี่ยเป็นกุ้งสดๆนะฮะเนื้อแน่นๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่ากลิ่นเหม็นคาวเลยนะฮะผมรสชาติถือว่าดีฮะกลมกล่อมนะครับผมไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนชืดจนเกินไปครับเราลองคลุกมะม่วงลงไปด้วยนะฮะอารมณ์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เคยกินเหมือนกัน คำนี้จะมีมะม่วงอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่ดีนะครับผมด้วย ด้วยความที่เป็นผัดไทยเนาะบางทีหลายๆคนอาจจะรู้สึกเลี่ยนขึ้นมานะครับผมแต่พอมันมีมะม่วงเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ลดความเลี่ยนเหล่านั้นลงไปได้ถือว่าดีเลยฮะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะตามรอยรายการเชฟข้างถนนนะครับผมมาทานผัดไทยที่แสนอร่อยแบบนี้นะการันตีด้วยการเป็นแชมป์ของประเทศไทยนะครับมาได้เลยนะครับที่ร้านเฮียดำผัดไทยไฟลุกครับมาง่ายมากๆครับอยู่สุขุมวิทสามสิบแปดนะครับเดินลงรถไฟฟ้า บี ที เอส ทองหล่อมานะครับผมเห็นไฟลุกพรึบๆนี่มาได้เลยนะถูกต้องแล้วนะฮะร้านจะเปิดนะครับผมตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะจะหยุดทุกวันอังคารสุดท้ายของเดือนครับรับรองว่ามาแล้วพรึบพรับอร่อยอร่อยครับ
จากเด็กจอมเกเรที่มองไม่เห็นอนาคต สู่การเป็นแชมเปี้ยนผัดไทย ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่มีอะไรที่สายเกินไป ขอแค่คิดได้ กลับตัวกลับใจ แน่วแน่แก้ไข ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกล เช่นเฮียดำ เชฟข้างถนนของเราในวันนี้ค่ะ